สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆจ้า นี่จ้า กุ้งจ้ะ ตัวก็ไม่ใหญ่มากหรอกเด้อจ้ะเด้อนี่ แล้วก็มีน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มถั่วตัดเด้อจ้ะเด้อนี่ อืม แล้วก็ นี่ผักจิ้มก็จะมีผักชี และอันนี้จ้า ได้ไปตลาดก็เลยซื้อมาเนาะ ไอ้กะหล่ำเป็นเป็นกะหล่ำนี่ผักกาดแก้วนะเนาะกะหล่ำแก้วนี่เขาเรียกจักเขาเรียกอะไรก็กินไปเถอะเนาะ <laughs> แล้วจ้ะเนาะพูดมากเสียเวลาเด้อจ้ะเด้อมามามา จัดไปเลยจ้าลองตัวนี้ อืม ดูมันเยิ้มๆยังจ้องเลยเด้อจ้ะเด้อนี่ อืม กุ้งอบเกลือเด้อจ้ะเด้อ โอ้ อืม ผักชี กุ้งอบเกลืออบเกลือ อืม อร่อยจ้ะอร่อยอร่อย อืมมัน ตัวก็ไม่เล็กเด้อจ้ะเด้อ กำลังแบบกำลังพอดีเนาะ ตัวใหญ่หลายก็เคี่ยว เต็มปากเต็มคำแต่ว่าอันนี้ตัวน้อยก็เต็มปากเต็มคำคือกันจ้ะ อืมน้ำจิ้ม อืมดู อืม กินแก้มผักชี น้ำจิ้มถั่วตัด ลองหัวจ้ะ มันจะมีกระเพาะขี้มันอยู่น้อยหนึ่ง ตรงหัวมัน ออกแล้ว อืม กินกุ้งนี่ ถ้าคนกินเป็นเขาจะรู้เนาะว่ากินส่วนไหนมันถึงจะอร่อย กินส่วนหัวมันด้วยจ้ะเด้อ <laughs> เป็นความชอบส่วนตัว อืมเนาะ อืม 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 เรียกหัวมันหัวแก้ว อืม เนี่ย ชอบกินตัวส่ำนี้เลยจ้ะเด้อ ตัวใหญ่ก็ชอบนะแต่ว่าเงินไม่ถึง <laughs> นะจ๊ะเนาะ ตัวใหญ่ก็ชอบตัวน้อยก็ชอบ แต่ว่าเออเราก็เอาใส่กำลังพอดีกระเป๋านะจ๊ะเนาะ อืม หัว อืม อืม แต่ไปซื้อทุกทีก็ ชอบซื้อไส้เนี่ย มันแบบยังไงอะ ดูดิ แบบว่า มันแบบกำลังพอดีกินกำลังเนื้อกำลังหวานเนาะไม่อบเกลือเลยจ้ะเด้อ ไม่ได้ย่างได้เผาเด้อนี่ อืม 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 จิตใจจิตใจจะหัวเด้อ อืม ผัก คุยน้ำจิ้มขึ้นมา อืม อร่อยคักอร่อยแน่ แล้วเขาเรียกอะไร ซอสแก้วเนี่ย แล้วกะหล่ำก็ไม่รู้กะหล่ำแก้วสลัดแก้วอยู่แล้วเนี่ยเนาะ มัน ช่วงนี้มันเพิ่งหลังปีใหม่เนาะ มันก็เลยแพง ไม่ได้ทำให้ดูด้วยจ้ะเด้อ <laughs> การอบเกลือก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะ ใส่เกลือป่นลงไปเนาะ พอประมาณไม่ต้องแบบไม่ต้องเค็มมาก กะว่าไม่ต้องเค็มมากอะใส่รสดี ลงไปแค่นั้นแหละเขย่าเขย่ารวมกัน ใส่หม้อมีฝาปิดไม่ปิดเนาะกระเต็ดกระเต็ดรวมกัน แบบกระเต็ดให้มันคนให้มันเข้ากันเนาะ พอมันเข้ากันแล้วก็ เอาไปข้างไฟเนาะ อบไว้แบบ เราก็เปิดดูเรื่อยๆก็ได้จ้ะ พอมันเหลืองฝั่งหนึ่งเราก็กระเต็ดกลับเนาะ กระเต็ดให้มันเข้ากันให้อีกฝั่งหนึ่งให้อีกฝั่งหนึ่งที่ว่ามันนั่นก็ อันไม่ อันไหนที่ยังไม่โดนไฟยังไม่โดนความร้อนยังไม่ส้มดีก็ เราก็เอาเอาอีกฝั่งหนึ่งลงเนาะ จะใช้แนวคนก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ตะพีตะหลิวคน ให้มัน ลงไปอยู่ฝั่งข้างล่าง มันสีส้ม ขึ้นมาข้างบน นี่ก็พอ ทำอย่างนั้นแล้วก็ สุกทั้งสองฝั่งก็ทิ้งไว้สักสิบ นาที ดู อืม พอทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วเราก็ค่อยเอาออกมามาใส่จานด้วยจ้ะเด้อ มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังกันโอ้อร่อย อืม โอ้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 ดูดู ดูมันขอชิมมันก่อนด้วย สุดแต่แต่กุ้ง โอ้ยลูกคุยน้ำจิ้มกับมา โอ้โห อืม กั้ง